สวัสดีค่ะ มาดามเม้าท์ Special วันนี้นะคะ อยู่กับ top ห้า นะคะ MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอให้ทั้ง ห้า สาวแนะนำตัวแนะนำชื่อเสียงเรียงนามนอกจากคนมงนะคะ เริ่มจากเลย
สวัสดีค่ะ อิงฟ้ามาระ
take take อ่ะสามสองหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงฟ้า วราหะ MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ
ไฮดี้อมันดา อแมนดา เจนเซน รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ออนเพรียนเนซัมมามูดีรองอันดับ สาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
สู้เขาสู้เขา
ธนวันเวกรองอันดับสอง Miss Grand Thailand
เอาลูกสู้เขาลูกสู้เขา
มาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อมรองอันดับสี่ Miss Grand Thailand
อ่ะยังไงวันนี้หงทอง X Miss Grand Thailand รู้สึกยังไงบ้างคะเดี๋ยวถามอิงฟ้าก่อน
ก็รู้สึกแบบสนุกค่ะ เราก็ไม่เคยไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของลอตเตอรี่มาก่อนอะไรเงี้ยนี่คือครั้งแรกของพวกเราเลยก็เป็นเกียรติมากๆ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณทางหงทองที่ให้โอกาสพวกเราเห็นถึงความเหมาะสมให้มาเป็นเอ่อพรีเซนเตอร์ของทางลอตเตอรี่หงทองออนไลน์ค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงตอนนี้ได้แอบซื้อเลขอะไรบ้างหรือยังคะ
ซื้อค่ะ ซื้อทุกงวดรออยู่ค่ะ สิบสอง ล้านแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวมันจะเป็นของพวกเราทั้ง ห้า คนสักวันค่ะ
อ่า
ต้องรอ
มีแอบตีเลขบ้างยังคะมา
อุ๊ย ตอนนี้ยังไม่มีค่ะรอพี่ฟ้า
ใช่ รอพี่ฟ้า
ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเรียก
ทุกคนรอพี่ฟ้าหมดเลย
เออทำไมเขาคนต้องรอเราอ่ะแฟนคงแฟนคลับด้วยรอเลขจากเราด้วย
แม่นจริง
ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีเลขอะไรขอไปนอนก่อน
เออ อ่ะไปนอนก่อน
ได้ฝันก่อนอะไรเงี้ย
นอนในฝันก่อนนะคะ
ใช่
แล้วยังไงคะตอนนี้
ใช่
ก็คือแม่นจริงนะคะ พี่น้ำฟ้าเขาเนี่ย จริงๆเปิดสำนักได้เลยนะแม่เอาดีๆหนูว่าค่อนข้างจะปังจ๋า
อืม เอาไหม
เพราะว่าทุกงวด แทบจะทุกงวดเลย อยู่ที่ว่าจะถูกมากถูกน้อยหรือว่าตามเลขกันยังไง
อ่า
อ่า บางทีมีแบบว่าสลับลงสลับเลขเบาๆอะไรอย่างงี้
อ่า
ก็หลายอย่างอยู่
ตีนขึ้น ขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นบนขึ้นล่างนี้ใช่ไหมลูก
อ่า ก็กำลังเรียนรู้วิธีกับพี่ฟ้าอยู่
อ่า
นะต่อเลย
ก็บอกเลยนะคะว่าพี่ฟ้าอยู่ที่ไหนอำที่นั่น
อ่า
หลอกที่นั่นเพราะฉะนั้นติดตามได้เลยค่ะ
อืม
คุณน้ำฟ้าหัวโกรธนะคะรับรอง
โอ้ย
บอกเลยว่าถูกทุกงวดแน่นอน
ค่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้จริงๆ
อ่ะ
ไม่เล่น
ไม่เล่นด้วย
ไม่คืนใหม่ด้วย
ไม่หยุดพูด
คืนก่อนคืนก่อนเพราะว่าพวกเธอเหนื่อยปวดขาหมดแล้วนะคะ อ่ะ ได้ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ต ยังไงให้โปรโมทเลยอ่ะ
ก็วันที่ หก สิงหาคมนี้ค่ะ มาเจอกันได้ที่คอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชน The Grand Concert ค่ะ
อ่า
ก็เป็นคอนเสิร์ตที่จะเขาเรียกว่านิยามเพราะว่าอิงฟ้ามหาชนให้คนทุกคนได้รู้จักแบบ
ค่ะ
มากกว่าที่ได้รู้จักตอนนี้อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของฟ้าด้วยในชีวิต และจะเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายก่อนที่ฟ้าจะไปอินโดนีเซียด้วยค่ะ
พูดถึงอินโดนีเซียก็ต้องพูดถึง Miss Grand International อิงฟ้าเตรียมตัวถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้ไปแอบไปซุ่มซ้อมแอบแบบไปแอบปรึกษากับรองหนึ่งเราไหมตอนนี้ว่าเออแบบไปหมุนตีลังกาอยู่อินโดยังไงบ้างตอนนี้
หัวขมำไปเลย
เออ
ต้องรอลุ้นดูค่ะว่าเราจะมี signature อะไรบ้าง อันนี้อยากให้รอติดตามชม แต่ว่าการเตรียมตัวก็คือก็จริง ๆ ฝึกพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดในทุกๆวันทุกวินาทีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในเดือนกันยายนก็คือตารางแน่นมากในเรื่องของแบบการเดิน
อืม
performance ต่างๆ แล้วก็เราจะมาเคาะกันเรื่องของภาษาอีกทีหนึ่งจากที่เราแบบฝึกกันทุกวันอยู่แล้วนี่ก็คือแบบเคาะแบบเข้มงวดมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ มงทองมาไหมคะ
มาแน่ค่ะ
อ่าและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ มาดามเม้าท์สเปเชียลก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะคะ จาก MissGrandThailand สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ